ท่านสจแดง นะครับวงศานะครับ แล้วก็ท่าน ประวุโสนะครับท่านนายกนะครับ แล้วก็ทีมคณะผู้บริหารแล้วก็ ทีมพี่น้องผู้นำ นะครับขอสวัสดีนะครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับบรรยายทุกท่าน วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติ จากท่าน ผู้ใหญ่ใหม่ นะครับได้มาร่วมงานในวันนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก็ดีใจ นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมของบ้านเราใหญ่ผมมองว่าบ้านเราใหญ่เนี่ยพวกนี้ มีอะไรดีที่เยอะนะครับที่จะบริหารจัดการในตรงนั้น นะครับ แต่ว่าเมื่อนี้นะครับในฐานะผมเป็น ถ้าเปรียบเสมือนกับผู้บังคับบัญชาของท่านผู้ใหญ่ใหม่ นะครับ ตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ใหญ่ นะครับการดูแลพี่น้องนะครับทุกคนให้เต็มที่นะครับ ช่วงระยะเวลาที่เรา เข้ามาบริหารจัดการนะครับในพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราใหญ่เนี่ย มีผู้อาวุโสหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้นำนะครับมานะครับคนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงที่ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ขอฝาก ท่านผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ดูแลพี่น้องชุมชนของเราให้ดีที่สุดนะครับท้ายที่สุดนะครับขอให้ พี่น้องนะครับ ชาวบ้านเราใหญ่นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เขาเรียกอะไรนะ ปีเก่านะครับส่งท้ายปีเก่านะครับมื้ออื่นก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สิ่งที่มันไม่ดีนะครับก็ให้เอาไปนะครับต้อนรับเข้ามาศักราชใหม่ปี 67 ก็ขอให้พี่น้อง ชุมชนของเราทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านกำนันปรีชาสาวเสริมครับครับต่อไปก็คงจะ ให้ท่านอดีตนายกนะครับธีระนะครับศรีบางแก้วได้ กล่าวอวยพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ครับผม เรียนท่านสจแดงวงศานะครับ ท่านปอใหญ่นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเอราวัณนะครับ ท่านกำนันคณะผู้นำ ทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใหม่นะครับผู้ใหญ่ออสนะครับ ที่ วันนี้ท่าน ได้รับเกียรติจากพี่น้องนะครับ ได้ มารับใช้พี่น้องเต็มที่แล้วนะครับ ก็ตามที่สอบถามนะครับ ก็เป็นที่พอใจของพี่น้องส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังไงก็ดีนะครับ ที่มีการแข่งขันนะครับ มีคน หนึ่งนะครับ แพ้แล้วก็มีคนชนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ ธรรมดาของพี่น้องนะครับ ก็ ส่วนผมเองนะครับ ที่ ก็ขอให้พรนะครับสิ่งปีใหม่ที่เราจะได้แน่ๆนะครับก็คือ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ อายุเพิ่มมากขึ้นนะครับปีใหม่นี้นะครับสองก็คืออายุเหลือน้อยลง <laughs> นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับพบแต่สิ่งที่ดีมีความสุขครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านธีระศรีบางแก้วนะครับ ครับต่อไปครับขอเรียนเชิญ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่ท่านผู้กองพันพลังครับก็ได้อวยพรแล้วก็พูดเรื่องถึงอัน กินเหล้าระยะออกไปไซเดอร์สินะครับเนาะ
ครับ ท่าน
ครับตำรวจตำบลนะครับเนาะครับผม
ขอเรียนท่านสจแดงท่านปใหญ่นะครับท่านกำนัน นะครับ ท่านประธานสภานะครับแล้วก็ท่านนายก <laughs> อดีตนายกนะครับแล้วก็ท่านสท แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมนะครับผมร้อยตำรวจเอกพันพลังประชาโชตินะครับ ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าสายตรวจประจำตำบลเอราวัณนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภานะครับท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใหม่นะครับ ได้มาร่วมนะครับบายสี มาผูกแขนเนาะแสดงความยินดีนะครับวันนี้ก็ยินดีกับผู้ใหญ่ใหม่นะครับก็ ต้องขอ ชื่นชมนะครับ ชาวบ้านเรานะครับที่ได้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพัฒนาบ้านเราตั้งแต่ผู้ใหญ่สำรวยนะครับผู้ใหญ่สมานทุกท่านนะครับมีความปรารถนาดีต่อบ้านเราทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ออดนะครับก็จะมาสานต่อนะครับก็ขอแสวงความร่วมมือจากพี่น้องบ้านเราใหญ่ของเรานะครับนะให้ซอยกันนะครับเนาะขับเคลื่อนนะครับประสานงานกันนะครับว่ามีอย่างเนี้ยนะครับแต่ฝากนะครับฝากว่าในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับเนาะ ถ้ากินเหล้าเราก็อย่าขับรถเนี่ยเนาะเท่านั้นละนะครับอยู่กับบ้านกับอย่างเฮานะครับเพราะว่า ทางราชการนะครับเพิ่นก็มีเป้าหมายว่า ต้องจับกลุ่มเท่านั้นเท่านี้อย่างสินะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับถ้ากินเหล้าหรือดื่มสุรานะครับก็ให้อยู่กับบ้านไม่ต้องขี่รถนะนะครับ ก็ฝากไว้ทำนี้นะครับเนาะก็ ยินดีกับผู้ใหญ่ใหม่นะครับเนาะโอ้สุดยอดนะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้กองพรพลังนะครับ
ครับ
ครับต่อไปเชิญผู้ใหญ่อัฏฐาภูมิมีนะครับซึ่ง ตำแหน่งใหม่ๆหมาดๆนะครับได้กล่าวขอบคุณพี่น้องแล้วก็ วันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ก็คงจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะพัฒนาร่วมกันกับทุกท้องถิ่นท้องที่นะครับเชิญครับผม
ครับกับขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เรียนท่านปอสนะครับท่านสจท่านกำนันครับท่านผู้กองนะครับอดีตผู้บริหารบ้านใหญ่แล้วก็ ท่านประธานท่านนายกนะครับ ก็มีความ ยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับตำแหน่งตรงนี้ที่ได้มานะครับต้องขออนุญาตใช้เสียงในฟีดตัวเองนะฮะ คือเนื่องจากว่าภาษาท้องถิ่นผมอาจจะไม่แข็งแรงเป็นเคยนะฮะ ต้องขอขอบคุณสำหรับน้าน้อยนะครับเบอร์หนึ่งด้วยนะครับที่เราต่อสู้กันด้วยความเป็นลูกผู้ชายโดยแท้นะครับ เราไม่ได้ใช้ เรื่องของการผิดกฎหมายเข้ามาเลยนะฮะเป็นการต่อสู้เพื่อลงมติว่าใครที่จะสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วก็มาบริหารงาน ต่อจากท่านผู้บริหาร เก่าๆที่เกษียณไปนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเรานะครับขอเสียงตบมือให้หมู่บ้านเราหน่อยครับ ดังๆครับดังๆ ครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วก็ประทับใจเป็นที่สุดแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในฐานะ
ลืมถ่ายตอนตบมือ
ผู้เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวสำหรับผู้บริหารทุกๆท่านนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็
<laughs> เด็กน้อย
สิ่งไหนที่ผมยังไม่สมบูรณ์นะฮะก็แนะนำแล้วก็บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับผมก็คือแล้วก็ทีมงานผมนะครับก็ขอแนะนำนิดนึงก็คือท่านผู้ช่วยเสงหรือหมอเสงนะครับขอเสียงตบมือหมอเสงครับ ครับอีกท่านหนึ่งเป็นนาตุ๊ขอยืนตัวหน่อยครับ ครับคนนี้เป็นอดีตผู้จัดการ อยู่ที่กรุงเทพนะฮะ อีกคนหนึ่งน้องคนสุดท้องน้องเม่นอยู่นะครับน้องเม่น ครับแต่เป็นทายาทของผู้ช่วยตาลนะครับทางนี้ก็เป็นทีมงานใหม่ทั้งหมดนะครับยังไม่เคยเข้ามาสวมชุด สีกากีแม้แต่คนเดียวนะฮะก็รู้สึกก็ ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นเกียรติแก่บ้านเราใหญ่เราแล้วก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลของ พวกเรานะครับก็เช่นกันครับผมก็คงไม่ขออนุญาตอวยพรให้ใครก็ขอเป็นรับพรดีกว่านะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ นะครับอัฏฐาพรหมมีนะครับหรือเสียออสนะครับ ครับต่อไปก็คงจะได้เวลาอันเป็นมงคลนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ
อัฏฐาพอมี
ท่านแดงวงศานะครับท่านสมาชิกสภา จังหวัดเลยนะครับเอราวัณเขต 1นะครับได้ กล่าว ส่งท้าย ปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่แล้วก็กล่าวเปิดงาน เรียนเชิญครับผมกราบเรียนเชิญครับกลางเวทีเลยครับ
เรียนท่านปลัดอาวุโส ท่านนายกท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน
กำซาว
ท่านผู้ช่วย ท่านแพทย์ สมาชิก สภาเทศบาลและพี่น้อง ชาวบ้านนาใหญ่ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ครับเว่าภาษาเฮาดีกว่าเนาะ เว่าภาษากลาง มันสิตกภาษาเฮา <laughs> นะครับภาษาเฮาแท้ๆกันเลยเนาะ <laughs> นะครับ ครับกามือนี้เนาะนะครับกา ได้รับเกียรติเนาะจากท่านประธานสภาเนาะนะครับและพี่น้องชาวบ้านเราใหญ่เฮาและท่านผู้ใหญ่ใหม่เนาะนะครับเชิญมาร่วมงานนะครับเมื่อนี้ก็ เป็นมื้อ ส่งท้ายปีเก่าเนาะก็ ขอให้พี่น้องเฮาบ้านเราใหญ่เฮาดื่มกินแบบมีความสุขเนาะนะครับแบบใดมันมีความทุกข์ก็อย่าได้เอามาปะปนเนาะ <laughs> นะครับกินเมาแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านเฮาเนาะนะครับเฮาก็สิมีความสุขเนาะนะครับถ้าเมาแล้วขับรถขับเรือนี่สิก็บ่ดีเนาะนะครับบ่ดีนะครับมันก็สิเป็น อุบัติเหตุเป็นหยังไปอย่างซี่นะเฮาก็ คันมีโรคมีหยังก็พี่น้องเขาก็ที่บ่มีความสุขเนาะมันก็สิกังวลมันก็สิคิด ฮอดผู้เจ็บผู้ป่วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่านะครับมื้ออื่นต้อนรับปีใหม่เนาะนะครับก็ได้ข่าวว่าท่าน ประธานสภาได้เฮ็ดบุญ ตักบาตรที่วัดเทพนิมิตรเนาะนะครับ อ๋อที่ศาลากลางบ้านนะครับที่ศาลากลางบ้านเนาะ
ศาลากลางบ้านครับผม
อ๋อครับครับครับ ผมก็อาจจะจำผิดจำถูกเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่ออื่นผมก็จะไม่ได้มาร่วมเนาะอาจจะได้ไปตักบาตรวัดโป่งสีโทนหมู่6เนาะนะครับวัดโป่งสีโทนหมู่6กับเพิ่นก็เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลห้า คุณแม่คำล่าวงซ่าเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่นเอาพาไปชั้นจังหันซื่อเนาะแต่บ่ได้ตักบาตรเถียเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อโฮมบุญนะครับ ผมก็สิไปโฮมบุญนำเพิ่นก็เอาพาไปชั้นจังหันก็ตักบาตรเป็นธรรมดาเนาะแต่ยังไม่ได้ แจกทานเทียนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมบ่มี ภารกิจทางอื่นเนาะผมก็จะได้มาร่วมทำบุญใส่บ้านเราใหญ่เฮาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันที่1นะครับ1มกราคมพุทธศักราช2567เนาะก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บ้านเราใหญ่เฮาเนาะนะครับ
อะไร
จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องบ้านเราใหญ่เฮาให้มีแต่ความสุขความเจริญ
พนมมือ
อันนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนาะนะครับสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงด้วยอายุวรรณะสุขภาละทุกท่านทุกคนทุกครัวเรือนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสจแดงนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงาน คณะทำงานตำบลด้วยนะครับ ครับต่อไปก็ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้ที่ให้เกียรติ ครับ เดี๋ยว เพิ่นอยากฟังเพลงประกวดที่ว่าเพิ่นได้แชมป์นะครับเนาะผู้ซอยบ้านผู้ซอยท่านกำนันนะครับเนาะเดี๋ยวสิให้เพิ่นเปิดงานเลยวันนี้ครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับ